ไอ้กุยพี่ตุ้มไอ้กุยเนี่ยนะ
เออ
เมื่อสักเดือนที่แล้วนั่งอยู่ตรงนี้ตอนแมนยูนำจ่าฝูง
เออ
โอ้พี่ปีนี้คิดว่าจะมีม้า4 ตัว 3-4 ตัวไหมไอสัตว์ตอนนี้เหลือตัวเดียวแม่งนำโด่งเลยเชี่ย
เออ
เอาตรงๆนะ
ครับ
ตั้งแต่ลิเวอร์พูลประสบวิกฤตแพ้เสมอแพ้คาบ้านเนี่ย
ครับ อ่า
ยอดตก อันนี้เรื่องจริงจะล้าจะอะไรเนี่ยยอดแม่งตกเละเทะเลยเด็กหงหายเกลี้ยง ตามห้องตามห้างไปใส่เสื้อกันแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ให้เด็กหงชนะก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้มีคนดูเยอะๆวันจันทร์วันอังคารอะไรเนี่ย
เออ
โอ้โหตอนนี้ต้องบอกว่าฤดูกาลนี้นี่มันเหมือนอะไรที่มันจะแย่ๆเนี่ยมันสุมรวมกันมาหมดเลยอ่ะ
ครับ เอาไปตุ้มดูก่อน45นาทีแรกลิเวอร์พูลเล่นดีไหมฮะ
ไม่ดี
แล้วก็พอจอร์แดนเฮนเดอร์สันเจ็บออกไปเนี่ย
ครับ
ไอ้บอลยาวจากแดนหลังก็หายไปด้วย
หายไป
อืม
เจงเขาทำหน้าเงี้ยตอนเฮนเดอร์สันเจ็บ เห็นนะทำหน้าเงี้ยกล้องก็ตัดไปไอ้ก็ทำหน้าเงี้ย
ในใจเขาคิดอะไรอยู่พี่
ยิงฟันเลยที่ในใจบอก
ตอนนั้นคิดว่าเขาคิดอะไร
เชี่ยอะไรกันนักหนากับชีวิตพวกกูเนี่ยจะเจ็บอะไรกันนักหนาเนี่ย
คือก็ขอให้มันเกิดในฤดูกาลนี้แล้วกันแต่ว่าเกมนี้ โอ้โหตามหลังอีกแล้ว
ช่วงหลังเนี่ย เวลาแบ็คขึ้นเติมขึ้นไปเนี่ย
ครับ
มันไปบีบกับปีกหมดคือจริงๆเนี่ยถ้าจะเล่น5ได้นะเติมไปเป็นแนวรุก5เนี่ยทั้งมาเน่ทั้งซาร่าหุบเข้ามาเลยมันจะได้ตัวมันได้มีเยอะหน่อยไม่งั้นคุณห่างกันไปแล้วแบ็คมันเติมอยู่แล้วไงทั้งโรเบิร์ตสันทั้งเทนน่ะ
ครับ ครับ
อืม
คือเหมือนแมนซิตี้คุณกุยอย่างนั้นล่าสุดเขามีกาเบรียลเชซุสเป็นหน้าเป้าใช่ไหม
ครับ ใช่
แล้วเขามีแบร์นาโดซิลวาทางขวาแล้วเขามีฟิลโฟเดนเวลามันขึ้นมาพร้อมกัน3ตัว
เออ
เออใช่
แล้วมันมีปีกอีก2 ข้าง
เออมาขึ้นมาอีก
มีราฮีมสเตอร์ลิงมีริยัดมาเลสอีก
ยันมาเลสใช่
เวลามันขึ้นมามัน5ตัวเป็นแนวเดียวกันเลยระนาบเดียวกัน
ห้า ใช่ใช่
เวลาเจอรับแน่นๆเนี่ยมันต้องมีคนที่กล้าที่จะกินตัวเพราะการกินตัวเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยพื้นที่มันจะเริ่มมีแต่ถ้าคุณไม่กินตัวเลยถ่ายไปถ่ายมาเนี่ยยาก
ครับ 23 เกมที่เอเวอร์ตันไม่ชนะลิเวอร์พูลนะฮะฝากไว้ด้วยนะฮะ
23 ปีอินดิงแลนด์พี่
ฝาก ฮะ เอาไม่ใช่ 23 เกมที่เอเวอร์ตันไม่ชนะลิเวอร์พูลนะฮะ
23 ปีลิตเติ้ลโจ ไม่ใช่
คุณกุยเป็นไรคุณกุย
ง่วงพี่
หมดแรง
ง่วง ไปก็4 นัดติด
เป็น คาร์โล อันเชล็อตตินะครับ พาลูกทีมมาหยุดสถิติไม่ชนะลิเวอร์พูล11 ปีเอาไว้ได้
ตรงไหนยังไง
อันดับแรกต้องชมเอเวอร์ตัน แนวรับดีมาก
วันนี้เล่นดี
เกมรับดีใช่ไหมพี่
แนวรับดีมากแล้วก็ลิเวอร์พูลก็เหมือนครึ่งแรกอ่ะเซตบอลมากไป
ครับ
มีใครเป็นพิเศษไหมใครเล่นดีบ้างกองหลัง
โห มัน
ผมชอบโฮเกต
โอเกต
ดูแล้วมันรวมแล้วมันไม่หนีกันเลย
อืม
มันเล่นเหมือนสปิริตทีมยอดเยี่ยมมากและที่เราพูดเมื่อกี้นะคือสมาธิมันดีด้วย
ครับ อีกคนที่ต้องชมคือคาร์โล อันเชล็อตติวันนี้วางแผนดี
นี่ขนาดว่าเขาไม่มีเยลลี่มีน่านะ
นี่ขนาดเขานำ 1-0 เขายังสดส่งไฮเบิร์ตรูบินลงมาเลย
ใช่ไม่รู้จะพูดยังไง
แล้วก็เปลี่ยนตัวช้า
เปลี่ยนตัวเป็นยังไงพี่
ครับ
โอ้โห
คือเหมือน
มันคือบอลมัน1-0แล้วเนี่ยคือจะทำอะไรมันก็ต้องรีบทำไงคือเจอคล็อปเนี่ยบางทีมันเขาไม่น่าช้าถึงขนาดเนี้ยบางทีเนี่ยไอ้เกมที่มันพลาดมาเยอะๆเนี่ยอาการตื้อมันก็มี
อืม อืม
ผมไม่เข้าใจเหมือนกันแล้วทำไมซาร่าเขาไม่ติดริมเส้นแล้วขนาดนั้นธรรมดาเขาไม่ติดริมเส้นขนาดนี้
คือถ้าประโยชน์ของเขาเนี่ย
อืม
ฮะ
ถ้าเวลาอยู่ในช่วงเกมรุกถ้าเข้ามาในมันจะดีกว่า
ครับ
มันพอกระชากปุ๊บมันถึงประตูไวกว่านี่ไปอยู่ตรงนี้พอพักก็แค่เปิดคืนเปิดคืน
อืม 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 ก็เคาะกันตัวนั้น
มันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยมาเน่ก็เช่นกัน
อืม ครับ
มาเน่ก็เช่นกันพอไปยืนพิงปุ๊บเขาตามมาใกล้ก็ส่งคืนส่งคืนเพราะฉะนั้นเท่ากับว่าปีกไม่ได้ทำงาน
อืมอืมอืม
ขนาดแบบนี้อยู่แล้วแต่ว่าสามตัวหน้าเนี่ย
อืม
มันจะสามารถทำได้หรือว่าการเคลื่อนที่มันทำให้เล่น
อ่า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 
ก็สามตัวหน้ามันยืนห่างกัน
ง่าย แต่ว่า ถึงตอนนี้อาจจะ
สามตัวนี้เวลาเล่นเขาเคลื่อนสลับกันไปสลับกันมาไงเมื่อก่อนนะ
พี่ตอบว่าไงพี่
คือเวลา pressing เนี่ยมันจะสลับกันได้เพราะมันบีบเข้าหาแล้วมันได้บอลพอแย่งบอลได้ปุ๊บมันใกล้ประตูไงแต่ถ้าคุณไม่
อืม อืม อ่ะ
press ปุ๊บเนี่ยแล้วคุณก็ยืนริมทั้งสองคนอย่างเงี้ยโอกาสที่คุณจะเปิดเกมรุกที่แบบมีลูกที่การเข้าทำที่เห็นชัดมันก็จะไม่มี
อ่า น้อย
เห็นใจ เห็นใจเห็นใจ นะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเวลาลิเวอร์พูลแพ้ลิเวอร์พูลเสมอเนี่ย ลูกค้าหาย
หา
ลูกค้าหาย
กระทบด้วย
หงเพจหายหมดเลย
กระทบพวกเราช่วยกัน save JK หน่อยจะมีไหม
save ครับเมื่อก่อนมึง save โอเล่กูจังเมื่อก่อนเนี่ยโอ้โหชนะติดต่อกันเนี่ย save โอเล่ save โอเล่